เป็นอย่างนี้คุณดอนครับผม ผมจะเล่าสักนิดหนึ่งว่าเมื่อปีสี่แปดเนี่ยผมบังเอิญโชคร้าย
ฮะฮะ ครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวเองคือผมเป็นเนื้อร้ายในลำไส้
อ๋อเป็นมะเร็งลำไส้ว่างั้นเถอะ
นะครับ ครับจากนั้นผมก็ไปตรวจ ที่โรงพยาบาลมอ
อ่า
ผ่าตัด หลังจากผ่าตัดเมื่อปีสี่แปดเนี่ย
ครับ
ร่างกายของผมจะผิดปกติทรุดโทรม
อืม
ก่อนนอนนี่ผมจะเมื่อยตลอดคุณดอนครับ
ครับ
แล้วก็สภาพต่างๆก็ผิดปกติมา
ครับ
แต่ผมก็รักษาตัวมาตลอด
ฮะ
จนกระทั่งเมื่อประมาณสัก เดือนสามเดือนที่แล้วเนี่ยนะคุณดอน
ครับ
ผมก็มาเจอ สิ่งนี้ครับ
อ๋อ
ควอนตัมเพนเดนที่ผมแขวนอยู่เนี่ยนะครับ
เหรียญ ที่เขาเรียกอะไรนะสุภมงคลเนี่ยนะ
สุภมงคลเลยครับคุณดอน
ครับ
อพอผมมาเจอปั๊บทีแรกผมก็ไม่เชื่อหรอก
ครับ
พรรคพวกบอกว่าโอเคอาจารย์เมื่อเป็นโรคก็ควรจะมาศึกษาตัวนี้ดู
ฮะ
นะครับบังเอิญวันนั้นผมมาสอบเกี่ยวกับเรื่องประเมินโรงเรียน
อ๋อ
ผมกลับไม่ได้เพราะมีการปิดรถไฟ
อ๋อ อ๋อครับ
ผมเลยตัดสินใจเข้าบริษัท
อืม
นะเพราะเรื่องสุขภาพนี่ผมจะไม่ปฏิเสธเลยครับคุณ
ครับ
พอเข้ามาในบริษัทปั๊บ ผมได้มีโอกาสคุย
ครับ
ในบริษัทแล้วสวมเหรียญนี้
ครับ
มันเป็นสิ่งที่น่าแปลกอย่างนึงว่าภายในคืนเดียวเนี่ย
ฮะ
สภาพที่ผมเมื่อยมันหายไป
ก็อย่าพูดว่าหายเลย
แต่
แต่จริงๆมันหายใช่ไหมครับ
ไม่พูดหายมันดีขึ้น
เดี๋ยวคนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องไปรักษาโรคอีกมีปัญหา
นะ ใช่ใช่ใช่ คือสภาพเมื่อยมันหายไปแต่มันดีขึ้นนะ
อ่า
คือมันหายไปจากสิ่งที่ผมเป็นนะ
อ่าเป็นไม่เป็นอุปทานเหรอครับอาจารย์
นะ ครับ ไม่ได้หายจากโรคนะแต่หายจากสิ่งที่ผมเป็น
อ๋อ
นะคือผมเป็นแล้วมันหายไปว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ อ่า
ทีนี้ทีแรกผมคิดว่าเป็นอุปทานคนนั้น
อ่า
นะ ก็ยังไม่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันเป็นด้วยด้วยเหรียญ
ครับ
ควอนตัมนี้หรือเปล่านะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นสองวันสามวันมันก็ดีขึ้น